ไม่รู้500 ล้านซื้อได้หรือเปล่า ไม่ที่ก็พี่ชิดเล่นมาครึ่งหนึ่งไงก็จะมาลงตรงนี้ แต่พี่วิทย์ได้มาครึ่งจะเอามาลงใน
สวัสดีค่ะน้ำสวัสดีค่ะ โอ้เสียงดังเชียวเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเธอ เธอเป็นอะไรของเธอ ลูกค้ามาซื้ออ่ะ แต่แม่มา ขายอยู่ตรงข้างหน้าก็ได้ยืนข้างๆพี่เขาก็ได้ เนี่ยนะ พี่เขามา200ค่ะ
พี่ใช้เลยอยู่นะ
ระวังลูกระวังพี่เขาเดินอ่ะ ระวังระวังโดนเขาลูกเดี๋ยวเขาตกใจระวังโดนพี่หมาเดี๋ยวเขาตกใจ ระวังโดนเนาะ เดี๋ยวเขาตกใจเขาก็อาจจะโอกาสกัดได้ไงก็ระวังเขา
ขอดูเหรียญนี้หน่อยครับ
อันไหนคะ
นั่นนะครับ เปิดไว้กี่บาทนะเนี่ย
สักครู่นะ
องค์ละกี่บาทครับ
องค์ละกี่บาท
200
เจอหลวงปู่ผาโอ้ แปลกครับ
เปิดไว้2,000ค่ะ
ที่ไปหาร้านนู้น
เขาดูพระอยู่ลูก
สภาพสวยกว่านี้ครับ
เวียนหัว พูดเลยพูดดังๆ
เจออันนี้ พระบ้านแม่
ดูเขาได้นะคะลูกแต่อย่าจับนะเขาเดี๋ยวเขาตกใจ ใช่ ใช่ต้องนับเลย พี่เขาซื้อแล้วค่ะเอาให้พี่เขา เก็บตังค์200ค่ะเนี่ยพี่คนนี้
ไม่มีเลยโอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ส่งให้พี่เขาค่ะส่งให้พี่เขาขอบคุณค่ะพี่เขาสแกนจ่ายอ่ะ ส่งพระให้พี่เขา วันนี้
ร้อยครับ
ขอบคุณค่ะให้พี่เขาดิเอาให้พี่เขาดิค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่ด้วย
1,300ได้ไหมครับต่อ
สัก 1,500ได้ไหมคะ
แล้วตอนนี้เปิดเหมาไหม เหมาไหมตอนนี้
ไม่ได้เหมาเลยค่ะพี่เอาให้ตัวเล็กขายปิดเทอม
อ๋อโหหาได้ตัวเล็กใช่ไหม
ได้ไหม
รับไหมคะ เร็วๆขายของจะไปไหมทะเลอ่ะ ขึ้นไหมคะ แดดมันส่อง อาชาทำดีๆสิพี่เขาดูอยู่ลูกกระจายกระจายดีๆค่ะลูกทำดีๆทำดีๆ
ขายไปเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โหแต้มเดียว เดียวสู้ผมได้ไง
ขอบคุณค่ะไปต่อเฮงๆนะคะ อ่ะของนัชชา200เมื่อกี้นี้ที่เขาให้มาเฮงๆแล้วก็เอามาฝากแม่ไว้ก่อน ของนัชชาเป็น500แล้วนะคะ เป็นพอดีเต็มแล้ว
ขอดูหน่อยครับ
นี่อะไรครับ
ที่เขาดูเอาไปดูลองแดด
นอกสายหน่อยครับหลวงปู่ผา นายโก บ้านวัดโนนทราย ชัยภูมิ 2510ครับ
ค่ะ
พระ ที่ไปถาม เซียนลาดลีครับเจอเมื่อหลายเดือนก่อนที่โลตัส รังสิต เปิด 2,500 พระไม่อยู่
พี่มาก็
ไม่เสียดายครับสวยเลย มาเจอองค์นี้อีก
พูดดังๆค่ะพูดดังๆอย่าปีนโต๊ะแบบนี้เดี๋ยวล้ม
เจองานนี้ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน
ลดได้ไหม ได้700ได้700
ขอดูเหรียญนี้หน่อยครับ
ไหนคะ
เปิดไว้กี่บาทครับ
ต้องถามราคา
อ๋อ ไม่เป็นไร
พอตัวเดิม หลวงพ่ออะไร พ่ออะไร
ไม่เป็นไรครับพี่
สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากครับ
เหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อวาน
หลวงพ่อลำวัดบ้านกลาง โอ้หลวงปู่เจียมเยอะเลยครับตะกรุดหลวงปู่เจียม ศรีสะเกษ จะเป็นหลวงปู่หงษ์ไหมเนาะ สายสุรินทร์ หลวงปู่เจียม
หน้าเมียนะ
ไหนหลวงปู่เจียมไม่มีหลวงปู่หงษ์ติดมาเลยเหรอครับ
แม่มาดีอันนี้ขาย
เจอ หน่อย
ประมาณนั้นมันโง่มาเช้าผมซื้อเพิ่งซื้อปกทองแดง
อย่าออกมาเยอะ ถ้าราคานี้นะ
พี่จะทำเลเลยนะเนี่ย เลสองทำเลเลยนะเนี่ย
สีฟ้า
พี่จะต่อยก
เท่าไหร่
ไม่ลง ไม่ลงให้
เท่าไหร่
ก็ให้เราเก้าไม่ได้จริงไม่ได้จริงเมื่อกี้มันคิดว่ามันก็ต่อ900นะ
900 ไม่ได้จริง 900ไม่ไหว แล้วพี่ไม่ให้ตังค์เขาบอก
ไม่จริงนะไม่ให้จริงนะ
น้องอยากได้ตังค์
ขาดทุนราคานี้ก็ขาดทุนแล้ว แต่ไม่ได้ดอกมันที่ตายเลยเนี่ย แต่มันไปตายหลวงพ่อคูณพวกกิ่งยาน
แล้วพวกนี้ล่ะ
เน็ต12
โอ้
บ้านนี้ก็มีเป็นร้อยเป็นร้อยที่เป็นร้อย
บ้านนี้มีเป็นร้อย
เป็นร้อยอย่างละร้อยหมดอ่ะที่บ้านเข้ามาอย่างละร้อยหมดเลย จะมือหวยที่บ้านปั๊มน้ำมันจะมือหวยที่บ้านตอนหลังจะเจ๊งหวย
ช่วงก่อนขายได้นะ1,500 1,200ไม่ต่อพี่ ช่วงก่อนขายได้ 1,500
เฮ้ยแต่พี่เน็ตก็หนู
ไปอุดหนุนผมหน่อยอ่ะ ไปอุดหนุนผมหน่อยอ่ะ
ตัวลูกค้าใส่ข้างในอีกเหรอ
เหมือน เขามีข้างในอยู่แล้ว งานแล้วเป็นเวลาเป็นอะไรสักอย่าง แต่เนี้ยอาจารย์ ก็อยู่
เห็นสไตล์ลูกอมเลย
อะไรสักอย่าง ชอบที่ว่าจะ แกะเชื่อเขาเชื่อมันเรียบร้อยเลยนะ สิ่งของ3,000ถ้าคุยขายแล้ว สิบนะ ต่อประมาณแสน
เราจะกินที่นี่รองพื้นก่อนไหมหรือว่าเราจะไปกินนู่นเลย เพราะว่าเหมือนคนแบบกำลังมาไงใช่ เราจะเอาอีกไม่ได้หรือว่า
เดี๋ยวขอไป ซื้อน้ำทานก่อนครับขี่ มาจากสมุทรปราการยังไม่ได้ทานข้าวทานน้ำเลยครับ มี FC ผู้ติดตามคอมเมนต์มาบอกว่า ให้ไปหา พระตามบ้านครับ ตามบ้านก็ต้องเหมาครับใช้ทุนเยอะ ถ้าสายหลวงปู่ก็ต้องไปหาแถวสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ครับแต่ว่า ผมเก็บอย่างเดียวไม่ได้ปล่อยก็เลยผมว่าน่าจะ ทุนใช้ทุนเยอะครับ อันนี้โซนอาหาร หรือว่าพี่ๆในกลุ่มที่มีพระหลักๆก็ในกลุ่มก็พอจะรู้จักอยู่ครับถ้าไปขอแบ่งก็ พอได้อยู่ครับแต่ว่าผม เก็บแต่พระย่อย ในสนามมาถ่าย ชมให้ชมบรรยากาศในสนามมากกว่านะครับ เดี๋ยวซื้อน้ำเดี๋ยวก็จะไปทานข้าวทานน้ำพาพี่กุมารไปกินแล้วก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวขอทานน้ำก่อน ดูอาหารไว้ก่อน จะได้พาพี่กุมารทานก่อนกลับสมุทรปราการ แล้วเดิน ดูโซนนี้ อาหารน่าทาน ดูไว้ก่อนครับ เข้ามาโซนใต้อาคารนะ
นี่ไง พี่พิมพ์ขายผลไม้อยู่ ไปมัวโม้ตรงนู้น เมียบอกมาเฝ้าพระเถอะ
ยังไม่ได้ พระหลวงปู่เลย ครับ สายหลวงพ่อเกษม
หลวงพ่อเกษมพี่
ครับผม
ก็มันเต็มแล้วไงลงไปหมดแล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้มันเหลือ2ตัวนี้ก็
ไปแล้วเหลือตัวเดียว
ก็นั่นแหละก็เท่านั้นแหละก็หมดแล้ว
อ๋อเปล่าสองตัว
นายยังมีอยู่แบบนี้ได้แบบนี้
ไม่มีเซลล์
หล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกขอส่องหน่อย
แต่ยังเงียบอยู่ เขาเพิ่งได้เปิดมาสักชั่วโมงเดียวเอง ไม่ที่มันยังไม่ได้ถามแกไม่ใช่หรอก มีชอบไม่กี่องค์ที่ลูกค้าเอา ก็เลยไม่ได้ถาม โอ้ยเนี่ยนั้นผมถามแล้ว มีชอบอยู่ประมาณเนี่ย ที่ลูกค้าจะเอาอยู่ไม่กี่องค์ เพราะว่าบางทีถ้าเราเหมาไปแล้วลูกค้ามันเอาไม่กี่องค์นี่เราเหนื่อยกว่าจะตามทุนได้ใช่ไหม
เหลือไง
อ๋อ เยอะพี่ ปลาเยอะติ๊กขายเนี่ยขายไก่ทอดข้าวอะไรนะ ข้าวเยอะ ทำได้พี่ อะไร จะเล่น ไม่รู้ ก็คนก็ไม่มาก็เลย
ในนี้กี่บาทพี่
1,500พี่
1,500นะครับ
เป็นชั้นใช่ ราคาก็มีน้อยนะ โพสต์อยู่แล้วใช่ไหม แต่ไม่ยอมบอกราคา วางแค่องค์สององค์ก่อน
วางให้หมดเลย
ถ้าขายได้ก็ทีนี้รู้แล้ว ต่อได้นะพี่เราบอกได้หาค่าโต๊ะ เดี๋ยวได้ประเดิม ใช้ได้เขาไม่หวานเกิน ว่ากำลังดี
ขอบคุณครับ
หวานมากก็ไม่ดี
เราไม่แม่นก็อย่าไปเล่นนะครับไม่ชำนาญแล้วดูไว้ครับ ศึกษาไว้เฉยๆ ทานน้ำหน่อย
ตอนนี้นะหนูบอกตรงที่ว่าใครจองกับหนูอ่ะขอให้พกเงินสดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาจ่ายค่ะ นี่จดจองมาก
เดี๋ยวดูสว่างเลยนะ นี้มีเวลาดูแค่ถึงบ่าย 2ครับเดี๋ยวจะ แว้นกลับสมุทรปราการนะ มีงานต่อ ต้องไปทำต่อ นี่ก็บ่ายโมง กว่าแล้ว
เข้าควายอย่าหลง
ไปเท่าไหร่ใส่ได้หมด ไปเท่าไหร่ใส่ได้ ไม่ต้องกลัวเราจะรวยเลย นี่มันก่อ10 กว่าอันนี้นี่โดนซื้อมา30เพราะว่า ซื้อเพราะว่าต้องการใส่ เนื้อเขาด้วย ต่อได้นะ 15บางคลาน
โปกมานี่เลยครับ
เพิ่งมาถึงเหมือนกันเหรอ
ผมไปกินข้าวไป แวะ
นี่ก็ไป ออกไปกินข้าวที่ตลาดต้นโพ แล้วขับมาโอ้โหรถมันเยอะนะ
เยอะครับ
รถโคตรโคตรเยอะเลยอะรถอะ
ไปตามรีวิวกัน
เออนี่ก็ไปกินข้าวตามรีวิว ไต
มันเลยช้า
ไตธง โอ้โหเดิน
ได้แล้วนะเพราะว่าเขาไปหาเจรีตั้งนานแล้วอ่ะ
น่าจะหมดนะครับ
ใช่ครับพี่เพื่อนผมอยู่ที่บางคล้าเลย ขอเบอร์โทรพี่หน่อยได้ไหม พี่อยู่ในตัวเมืองเลยป่ะครับ